เช็คความเรียบร้อยนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับ ตู้เข้ามาเมื่อวันประมาณ สี่สิบ ใบก็หมดอีกแล้วนะครับ อย่ามัวช้านะครับ ดูคลิปแล้วนะครับ ถ้าสนใจสั่งมาเลยนะครับ เรื่องของน้ำเสียงนะเป็นยังไงก็ไปฟังกันครับผม
รีบกลับน้ำพองบ่าวอุดรใจดำ ความรักที่ให้มา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทยอาเลนะครับ วันนี้ก็มีชุดส่งลูกค้านะครับ ที่จังหวัดแพร่นะครับ ส่วนจะในเซตนี้จะมีอะไรนั้นนะครับ ก็ไปดูกัน อ่านะครับ
จึงต้องมานอนเสี
ตอนนี้ก็คือพี่ขวัญนะครับกำลังเซตระบบนะครับให้กับชุดนี้ครับที่ส่งจังหวัดแพร่นะครับ ว่าเช็คว่าตู้แต่ละใบอ่ะมันดังไหมนะครับ ก็คือเช็คความเรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหานะครับ พอไปถึงหน้างานนะครับ ส่วนสำหรับในเซตนี้นะครับเราก็มาดูกันเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนั้น ก็อย่างที่เห็นนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็เป็นมิกเซอร์อ่าซึ่งมิกเซอร์ในเซตนี้ก็จะใช้เป็นของ Kevlar นะครับ จะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ สี่สิบ ซึ่งตัว ซี เอ็กซ์ สี่สิบ ก็จะมีช่องไมค์ก็จะมีทั้งหมด สี่ ช่องไมค์เป็น combo jack แล้วก็จะมี อ่า อี คิว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี คิว แล้วก็ Aux Monitor ตัวปรับเอฟเฟกต์ pan ซ้ายขวา ก็มีปุ่ม ที เอฟ แอล เช็คสัญญาณแล้วก็ปุ่ม mute ตัวนี้ก็คือ volume เพิ่มเสียงลดเสียงแบบสไลด์ ก็เอฟเฟกก็มีทั้งหมดก็ สิบหก โปรแกรมนะครับ เล่น ยู เอส บี Bluetooth ได้นะครับ main out ก็เป็นแบบ balance ส่วนใน rack ข้างล่างตรงนี้ก็จะมีปลั๊กติด rack ก็จะเป็นของ เอ็น พี อี แล้วก็เป็นตัว เอ็ม พี อาร์ แปดศูนย์หนึ่ง วี เอส ก็แปดปลั๊กด้านหลัง ข้างหน้าก็มีจอดิจิตอลบอกโวลต์ส่วนไมค์ลอยที่ใช้ก็เป็นของ Pro Plus ยู เอ็ม สิบแปด นะครับ ก็คือตัว Pro Plus ตัวนี้ก็จะมี ชุดย้ายเสามาข้างหน้าให้ด้วย แล้วก็มี volume ปรับ ความดังนะครับของไมค์แต่ละตัว แล้วก็สำหรับในรุ่นนี้ความพิเศษก็คือสามารถปรับเปลี่ยนความถี่ได้นะครับ จูนขึ้นได้ ก็คือไมค์ตัวหนึ่งสามารถเปลี่ยนช่องความถี่ได้ ยี่สิบ ช่องความถี่นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ดีนะครับ เสียงดีด้วยสำหรับตัว Pro Plus ยู เอ็ม สิบแปด ส่วน อี คิว ที่ที่ใช้ในเซตนี้ก็จะเป็นของ Microtech รุ่น ซี อี สองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล ก็จะเป็น สามสิบเอ็ด band นะครับ แต่ละ Channel อ่าก็คือปรับแต่งได้อย่างจุใจนะครับ ก็คือเยอะนะครับตรงนี้ ส่วน cross ที่ใช้ก็เป็น cross สามทางของ Microtech เหมือนกัน ก็ เราปรับใช้งานเป็นระบบ เล่นสองทางนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น cross สามทาง เราปรับเป็นเล่นสองทาง ส่วนขุมพลังก็คือเป็นของ Microtech นะครับ จะเป็นตัว เอ็ม พี สี่พันแปด เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Power Amp สี่ Channel ก็เหลือๆนะครับสำหรับขับเซตสี่คูณสี่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ Channel หนึ่งอ่ะอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์ม สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าเหลือๆนะครับ เป็น class H นะครับ หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ หนักแน่นนะครับ เรื่องพลังเสียงสำหรับในเซตนี้เราต่อนะครับ การใช้งานก็คือ Power Amp นะก็คือ Channel ที่ หนึ่ง กับ Channel ที่ สาม เป็นเสียงเบสนะครับ แล้วก็ Channel ที่ สอง กับ Channel ที่ สี่ เป็นเสียงกลางแหลม ก็สำหรับในเซตนี้นะครับ สายสัญญาณอะไรก็ให้ไปหมดนะครับ อ่าสายสัญญาณก็เป็นสายสัญญาณของ Sommer นะครับ หัวแจ็คก็เป็นของ Rocktone นะครับ อย่างดี สายลำโพงเป็นเบอร์สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับ เป็นของ เอส เอส เอฟ นะครับ ความยาวก็ สิบ สิบเมตรใช่ไหมครับช่างขวัญครับผมสิบเมตรนะครับสี่เส้นนะครับ สำหรับตู้ลำโพงที่จะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดแพร่นะครับตัวตู้ก็จะเป็นตู้ บี วี ขนาดสิบแปดนิ้ว นะครับ ตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กลงสีระเบิดอย่างดีส่วนเสียงกลางก็เป็นตัวซีรีส์ วี หก นะครับตัวนี้ก็เป็นดอก เอ็น พี อี นะครับแหลมหัวจรวดของ ที เอ็น เอส ข้างในมี network นะครับตัวนี้ข้างในมี network ก็เป็นสลักลูกปืนนะครับชุดแขวนนะครับสวยงามนะครับชุดแขวนสามจุดนะครับด้านข้างก็มีหูจับเหล็กตรงนี้ลูกยางไว้สำหรับตั้ง ด้านหลังก็เป็นเพจหลบฝนนะครับ ก็เราเล่นที่สี่โอห์มนะครับได้กำลัง เหลือๆนะครับของตัว ชุดนี้นะครับก็คือเราเล่นที่สี่โอห์มกันนะครับเช่นแนวหนึ่งก็คือสองใบ ชุดนี้ส่งที่จังหวัดแพร่นะครับจังหวัดแพร่ก็คือลูกค้าดูในคลิปรีวิวของเรานะครับก็คือสนใจนะครับในชุดเครื่องเสียงนะครับไปใช้งานก็ ลูกค้าก็สั่งซื้อเข้ามาทางร้านก็จัดให้นะครับก็คือ จัดเส้นนี้ให้เลยนะครับในราคาที่ไม่แรงมากนะครับขอบอกเลยว่าราคานี้โดนใจมาก เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดนี้ เจ็ดหมื่น บาทนะครับถ้าหากท่านใดสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ เพื่อไม่การเสียเวลาผมก็จะพาพี่ๆทุกท่านไปทดสอบฟังเสียงของเซตส่งจังหวัดแพร่กันนะครับว่า ความดังนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำเสียงนะเป็นยังไงก็ไปฟังกันครับผมเดี๋ยวให้พี่ขวัญทดสอบเสียงนะครับลองดูเราก็ ดูไปด้วยนะครับว่าโทนเสียงจะเป็นยังไงครับการปรับแต่งเป็นยังไงก็ไปดูกัน
สาวคนใด เอาใจอาจจึงลืมน้อง รีบกลับน้ำพองบ่าวอุดรใจดำทำหยังกับน้องหม่นมองแล้วไม่ จดจำถึงปล่อยให้น้องคิดนำสาวน้ำพอง ต้องนอนน้ำตา
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้ำเสียงนะครับในเซตสี่คูณสี่นะครับก็ถือว่าในเรื่องของน้ำเสียงนี่ก็ไม่แพ้นะครับ ชุดอื่นๆนะครับที่จัดมานะครับก็สำหรับเซตนี้นะครับจัดส่งที่จังหวัดแพร่นะครับถ้าหากท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับสนใจนะครับในเซตนี้ก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าของเรามีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือลูกค้าค่อนข้างจะสั่งซื้อเยอะครับอีกชุดหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับกำลังจะส่งลูกค้าเหมือนกันนะครับก็คือตู้เข้ามาเมื่อวานประมาณสี่สิบใบก็หมดอีกแล้วนะครับตู้ตู้เบสนะครับตู้เสียงกลางก็กำลังจะหมดนะครับอย่ามัวช้านะครับดูคลิปแล้วนะครับถ้าสนใจสั่งมาเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรา ใกล้ถึงปีใหม่ค่อยมาเอาอย่างเงี้ยไม่มีของให้นะครับสำหรับใน เซตต่างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าขายดีคึกคักมากนะครับสำหรับหน้าร้านของเราครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่ใครเข้ามาชมแล้วนะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดหมื่น บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาเลยก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ